น้ำทิ้งเนี่ยไม่รู้จักประหยัดบ้างเลย ครูคะมีคนเปิดน้ำทิ้งไว้ค่ะทำยังไงดีคะ
ครูว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
หนูว่าทำเครื่องล้างมืออัตโนมัติไหมคะ
ดีนะ
ห่วงลูกทั่วไป เช้าเปิดบ้าน รู้ออกลูก
และนี่คือเครื่องล้างมืออัตโนมัติของเราค่ะ ว้าว
เครื่องนี้สะดวกแถมประหยัดน้ำอีกด้วยค่ะ
เรามาช่วยประหยัดน้ำกันนะคะ